สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาก็มีฝรั่งไปหาหน่อไม้นะคะ วันนี้เราจะพาฝรั่งไปหาหน่อไม้ นี่หาหน่อไม้แล้ว เริ่มแล้ว นางเริ่มแล้ว อ่ะ เห็น เห็น จ้า ไปดูกันเลย เราจะพยายามพูดให้มากที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่ได้พูดจังหวะไหนก็ถือว่าไม่มีคำจะพูดนะ นางก็หา เราก็หา หา หา ดูกอหน่อไม้ อันนี้ไม่ใช่ที่ไหนไกลนะ อันนี้คืออยู่หน้าบ้านเลยนะจ๊ะ ปลูกหน่อไม้ไว้หน้าบ้าน งงไหม แล้วก็มันก็รกทึบอะเนาะ ปลูกหน่อไม้ใส่หน้าบ้าน บ้าหรือเปล่า เออ แต่ว่ามันก็มีหน่อไม้กินนะจ๊ะ เอา เอา ตัด ตัด ฝรั่งหาหน่อไม้ ฝรั่งยังไม่รู้นะเนี่ย เอา จะเอาออกได้ไหมวันนี้ เอา จะเอาออกได้ไหมเนาะ หาวิธีเอาออกให้ได้แล้วกัน นี่ได้มาแล้ว จ้า เก่งมากจ้า เก่งมากจ้า เรามีหน้าที่เก็บ ใส่กระป๋องไปเลยจ้า อันนี้คือหามาได้บางส่วนแล้วนะ นี่ นี่จ้า นี่จ้า นี่ อยากบอกว่าตรงนี้คือเยอะมากจ้ะ เยอะแบบ เยอะมาก ฝรั่งงงจะเอาตรงไหนก่อน เริ่มเลยจ้ะ เริ่มเก็บเลยจ้ะทีนี้ เร็วๆ เก็บเร็วๆ มัวแต่ดีใจนั่นแหละ เก็บเร็วๆ เร็วๆ เอา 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 ยังไง ยังไง เป็นการหาหน่อไม้ที่ยากมากนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขายังหาหน่อไม้ไม่เป็นนะคะ ได้มา เอา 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 ยังไง เอา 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 นี่ หน่อนี้คือมันยาวแล้ว หน่อนี้ คือนางก็หาหน่อไม้เก่งอยู่นะ ตัดหน่อไม้เก่งด้วยจ้า นี่ที่นี่ วันนี้เราจะเอาไปให้หมดเลย ไปแกงแบบให้มันจุใจไปเลยจ้ะ หน่อไม้คือเยอะมาก นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ยังจะหาอีก จะหาอะไร มันไม่มีแล้วจ้ะ นี่ได้มาแล้ว เราจะเริ่มไปปอกนะคะ ตอนนี้ทำการปอก ปอก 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 ฝรั่งปอกหน่อไม้ วันนี้จะได้กินไหมเนาะ ปอก ปอก แข็ง เอาออก ต้ม อันนี้คือเราเตรียมหม้อไว้แล้วนะ ก็เอามาต้มจ้ะ ต้มลงไปเลยจ้า ดูจากการแล้วน่าจะกินกันทั้งหมู่บ้านนะจ๊ะ ดูจากหม้อ ดูจากหน่อไม้แล้วอะ ต้ม ไฟนี่ก็ไม่ได้ลุกนะจ๊ะ ไฟนี้แค่ควันเฉยๆ ดูดิ สภาพไม่น่าจะสุก มาตำใบยะนางเลยจ้า เริ่มแล้ว น่าจะได้กินอยู่แหละ นี่ ตำ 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 เท เท เริ่มเท อันนี้คือเราก็หัดนางนะ ไม่ใช่ว่านางจะเป็นมาเลย กว่านางจะเป็นนางก็ดูเราทำหลายๆ อย่างมาก่อนแล้วนะ นางก็เลยแบบชำนาญนิดนึง นิดนึงนะ ไม่ต้องเยอะ นิดนึง เริ่ม นางก็เริ่มทำ ตำข้าวทีนี้ ตำ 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 เสร็จแล้ว เออ มันไปใส่พริกตอนไหนกูงงมาก คือกูตัดคลิปผิดหรือเปล่าหรือยังไง กูงง นางก็ใส่ คน คน คนจ้า สูตรนี้คือไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ สูตรนี้คือคิดเองเลย งงมาก เอาข้าวเบือลงก่อนเนี่ย ปกติเขาจะเอาหน่อไม้ เอาข้าวเบือลงทีหลังนะ แต่อันนี้กูงงมาก ฝรั่งเอาข้าวเบือไปลงก่อน ไปจ้า ปลาร้า ปลาร้าลงไปเลยจ้า เอา ใส่อีกไม่พอ ใส่ไป คน กูงงตรงที่เอาข้าวเบือลงก่อนนี่แหละ มันก็ติดหม้อสิ กูก็งง งงไหม เออ กูลาวแท้กูยังงงเลย หน่อไม้ตามจ้า อันนี้เราแบ่งออกแล้วนะ เราไม่ได้แกงหมดนะทุกคน คือเราแบ่งออกครึ่งหนึ่งนะ ถ้าแกงหมดเนี่ย ทั้งหมู่บ้านก็คงแบบต้องมากินช่วยอะ คน คน เอ้ย แต่มันก็น่าอร่อยนะเนาะ ถึงเขาจะทำผิดสูตร แต่ว่าเขาก็ทำน่าอร่อย ใส่อะไรนั่นน่ะ เห็ด เห็ดนี่ก็ โอ้โห กูว่าขนมาทั้งฟาร์มเลยมั้ง ใส่ลงไปเลยจ้า อ่ะ คน คน เอา มันก็น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ มันก็น่าอร่อยเหมือนกันจ้า ฝรั่งแกงหน่อไม้ มันจะรอดหรือมันจะร่วง แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มน่ากินแล้วนะทุกคน เออ พูดมาแล้วก็หิวแล้วว่ะ อันนี้มัน ไปเก็บผักค่ะ กูงงมาก เก็บผัก อ่ะ เก็บ อ่ะ เก็บผักค่ะ เก็บไปเลยจ้า เก็บไปเลยจ้า เอา เราไปเก็บอันแก่ทำไมอะ กูงง <laughs> กูงง เอาอันแก่ทำไม โอเค สังเกตย้อนดูคลิปแล้วสังเกตดูดีมันเก็บอันเก๋ <laughs> แล้วก็ใส่ผักอะไรนะ แมงลัก เออ แมงลักนั่นแหละ ผักแมงลัก แมงลักหรือผักอีตู่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ ผักเราก็ไม่ได้เก็บไกลนะคะ ข้างบ้านจะมีทุกอย่างเลยจ้ะ ยกเว้นเห็ดนะ เห็ดนี่ไปเก็บฟาร์มอื่นมานะ จ้า โอ้ หม้อเดือดมากจ้า อยากจะถามอยู่นะแบบว่ากลิ่นมันตุๆไหม เพราะว่าอะไร ทำไมถึงตุแล้ว กูงงตรงเอาข้าวเบือลงก่อนนี่แหละ ไป โอ้ย น่ากิน โอ้ย คน คน อ่ะ คน เอาซูม กูซูม มันคน กูงง ถึงเวลาชิมแล้ว อ่ะ ชิม อร่อยค่ะ